อ่ะทีนี้ เขาบอกว่าเขาเพิ่มเป็น300หน่วยแล้วกูก็เกาหัวแก้ๆเลยกูต่อโอทีแล้วกูได้แค่200 300ทำไงดี ลูกพี่มาดิลูกพี่ เราลดมุมตรงนี้ได้ไหม ผมจะได้ไม่ต้องเจียเข้าไปให้มันถึง22องศาไงเอาแม่งสัก30ไม่ได้30องศา300เล่มมาไหว แล้วหินเราไม่สึกมากด้วยเอาไหม ปรับอะไรสักอย่างอ่ะคือกูไม่ไหวแล้วไง200เล่มแต่มึงจะเอา300ให้ได้มันก็ปรับองศาแล้วไงพอปรับองศามีดให้มันหนาขึ้นกูก็เจียน้อยลงไง ใช่ไหมกูก็เจียน้อยลงกูก็ผลิตมีดได้เยอะขึ้นนะมา300มา400มาได้เลยได้400เล่มมาแต่ปรับมุมให้ผมหน่อยนะกูนะบางทีอ่ะเขาก็ไม่ได้ตั้งองศามาให้มันบางมากนะเนี่ยเห็นไหมตัวคมเนี่ยมีอยู่นิดเดียวเองอ่ะบางคนซื้อมีด Benchmade มาเขาบอกทำไมคมมันหนาจังอ่ะก็เพราะไอ้มีดพวกนี้เขาออกแบบมาให้คุณใช้งานพอคุณใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะเอามันไปลับคม พอลับคมเนี่ยมันก็จะกินเนื้อไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เอาไปลับคมเนี่ยคมมันจะแหลมคมมันจะแหลมขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าคมเดิมมามันป้านมาอย่างนี้เลยอ่ะครับพอลับไปเรื่อยส่วนใหญ่จะลับให้มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยนี่คือ D2 ที่มาเดิมๆเลยฮะเนี่ย เส้นลายมันจะนิดเดียวเองเนี่ยเห็นไหม เนี่ย พอเราเอาไปลับคมไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเริ่มลงมาเอง เนี่ยเป็นมีดที่เหมาะสำหรับเอามาแต่งคมให้มันแหลมเฟี้ยวฟ้าวแบบนี้ได้ แต่อย่างว่าแหละคมที่เข้ามาเงี้ยมันคมนะแล้วมันก็ทนดีด้วยนะครับ เพราะมีดพวกนี้เขาออกแบบมาให้ใช้คุณมาดูปลายที่ปลายคมของมีดได้เลยให้เทียบสองเล่มนี้ นี่ Spyderco นะครับเนี่ยแนวคมมันจะลึกกว่าอันนี้เห็นไหม หรือไม่คุณก็หยิบมีดที่บ้านคุณมาดูก็ได้ นะฮะยิ่งมันกินลึกเข้าไปเท่าไหร่อ่ะมุมมันยิ่งบางนะครับเนี่ยนี่มันกินนิดเดียวเองนะฮะในขณะที่ใบมีดมันก็เท่ากัน แล้วก็เป็นลักษณะใบมีดแบบที่มันเป็น full flat ground เท่ากันด้วย ใบก็ไล่ๆกัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองไปดู แต่มันก็คมได้เหมือนกันแหละ ทีนี้ ไอการตั้งคมเนี่ยมันก็อยู่ที่เครื่องมือของเขาด้วยนะที่โรงงานอะว่าเขาเซตหินไว้ยังไงนะฮะ มันมีผลอะไรเหรอ มันมีผลง่ายๆเลยครับ มันมีผลต่อ runtime ฮะถ้าคุณยิ่งลับให้มันเยอะๆเนี่ยมันก็จะยิ่งกินเครื่องมือคุณเยอะถูกไหมจากเดิมทำงานเฮ้ย อัววันนี้สายงานของอัวเนี่ยคือการลับคมมันเนี่ย ลับคมมันเนี่ยผมรับได้ลับคม22องศาเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยผมรับให้โรงงานเนี่ยรับได้100อันหมายถึง100เล่มกูคนเดียวใส่เลย รับได้100อันอีกวันหนึ่งหัวหน้ามาเคาะเฮ้ยเอา200เอาไอ้สัตว์ทำไงอะ200 OT ไงเอาไป200 OT กลับบ้าน2 ทุ่ม อีกวันหนึ่งมาเคาะอีกป๊อกป๊อก300นะ300 OT ไม่ไหวแล้วนะทีนี้ เขาบอกว่าเขาเพิ่มเป็น300หน่วยแล้วกูก็เกาหัวแก้ๆเลยกูต่อ OT แล้วกูได้แค่200 300ทำไงดี ลูกพี่มาดิลูกพี่ เราลดมุมตรงนี้ได้ไหม ผมจะได้ไม่ต้องเจียเข้าไปให้มันถึง22องศาไงเอาแม่งสัก30ไม่ได้30องศา300เล่มมาไหว แล้วหินเราไม่สึกมากด้วยเอาไหม ปรับอะไรสักอย่างอ่ะคือกูไม่ไหวแล้วไง200เล่มแต่มึงจะเอา300ให้ได้มันก็ปรับองศาแล้วพอปรับองศามีดให้มันหนาขึ้นกูก็เจียน้อยลงไง ใช่ไหมกูก็เจียน้อยลงกูก็ผลิตมีดได้เยอะขึ้นนะมา300มา400มาได้เลยได้400เล่มมา แต่ปรับมุมให้ผมหน่อยนะให้มุมมันคมหนาๆหน่อยแต่กรีดกระดาษได้ไม่มีปัญหาหรอกลูกค้าไปกรีดกระดาษได้เดี๋ยวเขาอยากรับเดี๋ยวเขาก็รับของเขาเองแล้วกันถ้ารับจากโรงงานก็ซุยให้มันคมแค่นั้นก็พอมั้ง เอาไหม ก็เป็นนิกแนวทางหนึ่งในการประหยัดเครื่องมือลดต้นทุนต่อหน่วยลงนะครับเพราะไม่ต้องเจียเยอะ